กรุพระเครื่องเมืองคนแกร่งเพื่อแสงลำ
สวัสดีครับ ต้มพะโล้ไว้หนึ่งหม้อ กินได้3 วัน เนี่ยกินได้หลายเมนู ถ้าเหลือนะ นอกจากกินกับข้าวสวย เนี่ยยังเอามาทำกิน จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับข้าวต้มกุ้ยนะฮะก็ได้ หรือเอามากิน ตักราดข้าวสวยกินเลย นะครับก็อร่อยอร่อย เนี่ยวันนี้เนี่ยยังเหลืออีกยังไม่หมดนะครับก็เอามาทำ เป็นก๋วยจั๊บ นะหรือ ทำหมี่จั๊บนะแต่วันนี้มีแต่เส้น เส้นอะไรก็เรียกเส้นแกงร้อน นะวุ้นเส้นนะครับก็ นะกินเป็นเหมือน นะหมี่จั๊บนะครับแต่ใช้เส้นเป็นวุ้นเส้น นี่นะฮะก็ มีผักมี วุ้นเส้นมีไข่คนละฟอง นะครับ มีตั้งฉ่ายผักชีฝรั่งหั่นฝอยๆนะครับ ก็ปรุงรสใส่เปรี้ยวใส่เผ็ด เนี่ยหวานหวานอยู่แล้วพะโล้เนี่ยนะฮะก็ เนี่ยเอามากินได้แล้วก็หั่น นะครับไส้หมูนะฮะขาหมูออกเป็นชิ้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 นเข้าแล้วก็ ตักน้ำนะใส่เลยเอาจะมากก็น้อยก็ตามใจ นี่นะครับ นะพะโล้หนึ่งหม้อจัดได้3เมนู นะกินได้3วัน <laughs> นะเข้าท่าดีนะครับแต่อย่าทำบ่อยครับ น้ำหนักมันขึ้น นะ แล้วก็ปรุงรสเอาตามใจชอบ นะครับ ชอบเปรี้ยวก็ใส่ มะนาวบีบลงไป ไม่พอก็ ใช้น้ำส้มสายชูนะดองพริก นี่ไข่ผ่าเป็นสองซี่เข้า นั่งกินสบายสบายวันนี้ดูเอาเถอะนะครับนะเอวเนี่ยเป็นขาหมูไปแล้ว <laughs>